สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของอนุกรมครับอนุกรมเรขาคณิตครับอนุกรมเหมือนเดิมครับคือการเอามันมาบวกกันของอะไรครับของลำดับเรขาคณิตครับ ลำดับเรขาคณิตคือลำดับที่มีการเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณนะครับหรือลดลงแบบหารออกนั่นเองนะครับ เราจะบอกว่า ดูตรงส่วนนี้นะครับครูขออนุญาตดูสูตรเลยเนาะสูตรของเราครับมีหมด3สูตรครับสูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3ครับสูตรของเราหลักๆจะอยู่ในรูปของ a1 ครับคูณอยู่กับ1ลบ r กำลัง n ครับส่วนด้วย1ลบ r ครับ สูตรนี้เนาะเรามีข้อจำกัดครับ r ของเราต้องมีค่าไม่เท่ากับ1นะครับเพราะว่าถ้าเท่ากับ1แล้วจะไม่เป็นลำดับเรขาคณิตแล้วมันก็จะใช้สูตรนี้ไม่ได้เพราะตัวส่วนเป็น0นั่นเองนะครับ หรืออีกสูตรนะครับสูตรที่2มันจะเป็น a1 ครับคูณอยู่กับ r กำลัง n ลบ1ครับส่วนด้วย r ลบ1ครับเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรแรกเอาครูบังครับ เป็นสูตรเดียวกันกับสูตรแรกครับแค่มีการสลับที่กันเกิดขึ้นเนาะ เงื่อนไขยังคงเหมือนเดิมครับคือ r ที่ไม่เท่ากับ1ครับสูตรที่1กับสูตรที่2ครูให้มองเป็นสูตรเดียวกันจะใช้สูตรไหนก็ได้ครับ แต่ครูจะมาดูสูตรที่3ครับสูตรนี้ครับสูตรที่3สูตรนี้เนาะ สูตรนี้ครับ a1 ครับลบอยู่กับ an คูณ r ครับส่วนด้วย1ลบ r ครับ r ต้องไม่เท่ากับ1เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้เราจะใช้เมื่อเรารู้พจน์ที่ n ครับจะทำให้มันง่ายขึ้นถ้าเรารู้พจน์ที่ n เพราะนั้น3สูตรครับ จำครับ จำครับครูเอาสูตรที่2ละกันเอาแค่2สูตรพอเพราะครูจำ2สูตรไง ครูใช้อยู่2สูตรเพราะนั้นเราก็ เรียนรู้แค่2สูตรก็พอครับสูตรแรกคือใช้ได้โดยตลอดสูตรที่2ใช้เมื่อรู้พจน์ที่ n ครับเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันครับ โจทย์ข้อนี้เนาะ โจทย์ข้อนี้ครับ จงหาผลบวกครับผลบวก10พจน์แรกของอนุกรม1ลบ2บวก4ลบ8บวก16ไปเรื่อยๆจากสูตรนี้ครับโอ้ยจากอนุกรมตัวนี้รู้อะไรบ้างใส่ครับรู้ n1 ครับ n1 ของเราคือ n1 ของเราคือ1ครับ รู้อะไรอีก รู้ r ครับ r สามารถหาจากเอาตัวหลังหารตัวหน้าครับตัวหลังคือลบ2ครับหารตัวหน้าคือ1ครับแสดงว่า r ของเราคือลบ2ถูกต้องนะครับ รู้อีกครับผลบวก10พจน์แรกแสดงว่าโจทย์ถามหา s 10เท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องไหม s 10เท่ากับเท่าไหร่โดยที่ n ของเรานั่นแหละมีค่าเท่ากับ10เลยทันทีนะครับ เริ่ม เบี้ยว เริ่มครับแทนสูตรครับ sn ข้อนี้ครับมีให้เลือกใช้2สูตรครับใช้สูตรไหนดี สูตร1หรือสูตร2ดีครับ ถามตัวเองรู้พจน์ที่ n ไหมครับ รู้ไหม ถ้าไม่รู้ก็ใช้สูตรบนละกันเนาะ สูตรบนครับเริ่มแทนค่าครับสูตรว่า a1 ครับคูณอยู่กับ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r ครับ แทนค่าครับ a1 ของเราคือ1ครับ คูณอยู่กับ1ลบ r ของเราคือลบ2ครับยกกำลังด้วย n คือ10ครับ ส่วนด้วย1ลบ r ครับ ถูกไหมหลังจากนั้นคิดเลขครับนักเรียนคิดเลขกันเนาะ1ข้างหน้าเขียนเอาไว้เขียนทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนนะครับลบอยู่กับ1ครับตัวนี้ลบ2กำลัง10ได้เท่าไหร่ลบ2กำลัง10ตัวฐานติดลบแต่ยกกำลังด้วยจำนวนคู่แสดงว่าคำตอบที่ได้เป็นบวกแน่นอน2กำลัง10ได้เท่าไหร่ครับ2 4 8 16 32 64 128 256 512 10 24ครับมีค่าเท่ากับ1024ครับไปฝึกท่องนะครับจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนด้วยครับ1ลบลบ2เป็น3ครับเพราะฉะนั้นบวกลบเลขได้เป็นลบของ1023ส่วนด้วย3ครับ ตัดเลขได้ครับหัวบาง ตัดเลขได้ครับ3 3 9 3 42 3 1 3เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับตอบลบ341นั่นเอง ไม่มีอะไรนะครับเป็นการใช้สูตรเฉยๆ โอเคตัวอย่างที่1ผ่านไป ตัวอย่างต่อมาครับ จงหาผลบวก n พจน์แรกครับของอนุกรมเรขาคณิตอันนี้1บวก3บวก9บวกไปเรื่อยๆจนถึง 2,187 ครับจากอันนี้รู้อะไรบ้างว่าไป a1 รู้ไหม รู้ครับ a1 คือ1รู้อะไรครับ รู้ r ครับ r คืออะไรครับ r คือตัวหลังหารตัวหน้าครับเอาคู่ไหนก็ได้เนาะเอาคู่มันง่ายๆไปเอาเรื่องมันเยอะ3หาร1ได้3ครับ รู้อะไรอีก รู้พจน์สุดท้ายถูกต้องไหมรู้ an ครับ an คือ 2,187 ครับ โจทย์ถามหา n พจน์แรกครับผลบวก sn เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้เขารู้พจน์สุดท้ายเห็นไหมว่ารู้พจน์สุดท้ายนะครับคือ 2,187 เพราะนั้นครูก็ใช้สูตรอีกสูตรทันทีครับสูตรอะไรครับ a1 ลบ an คูณ r ส่วนด้วย1ลบ r จำสูตรนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูก็เลยใช้สูตร sn ครับคูณอยู่กับ a1 ลบ an คูณ r ส่วนด้วย1ลบ r ครับ ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นแทนค่าครับ a1 คืออะไรแทนค่าเข้าไปเอาบังมาเนี่ย a1 คือ1ครับลบกับ an คืออะไรครับ 2,187 ครับ r คืออะไรครับ r คือ 3 ส่วนด้วย1ลบ3เพราะฉะนั้นคิดเลขครับขั้นตอนการคิดเลขก็คิดเลขไปเนาะ 1ลบ 2,187 คูณ 3 ได้ 6,561 ครับ กดเครื่องคิดเลขธรรมดาเนาะส่วนด้วยลบ2ครับ คำนวณคิดเลขได้มาเป็นลบ 6,560 ส่วนด้วยลบ2ครับ ตัดเลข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 ได้ 3,280 ครับข้อนี้เรียบร้อย จากโจทย์2ข้อนี้นะครับจุดประสงค์จุดมุ่งหมายของครูคือครูต้องการอยากให้นักเรียนใช้สูตรเป็นโดยที่ใช้สูตรแบบไม่รู้พจน์สุดท้ายและใช้สูตรแบบที่แทนพจน์สุดท้ายได้2ข้อพอเข้าใจนะครับเป็นสูตรพื้นฐานเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อต่อมาครับ ตัวอย่างที่42บ้าง ตัวอย่างอันนี้คือเขาให้มาเลยให้มาทุกอย่างแล้วไม่ได้ให้ตัวอนุกรมมานะครับโจทย์ให้มาว่า r ของเราคือ2ครับ S5 คือ372ครับและถามหา A1 กับ A5 ครับ เราลองมาดูกันเนาะ ข้อนี้ครับครูเอาสูตรมาเลยครับจากสูตร Sn ครับ เท่ากับ A1 คูณอยู่กับ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r ครับ ครูเอาสูตรนี้มาแล้วแทนค่าเป็นการแก้สมการในข้อข้อนี้ โอเคไหม เป็นสิวเห็นปะ ผมพังไว้ต่อมานะครับ Sn ครับก็คือ S5 S5 มีค่าเท่ากับ372ครับเท่ากับ A1 คืออะไร ไม่รู้อยากรู้โจทย์อยากรู้ติดเอาไว้ครับคูณอยู่กับ1ลบ r ของเราคือ2 n ของเราคือ5ครับเพราะเราหาผลบวก5พจน์แสดงว่า n มีค่าเท่ากับ5ส่วนด้วย1ลบ r ครับ1ลบ2นั่นเอง สังเกตไหมครับขึ้นมาเป็นสมการและติดเพียงตัวแปรเดียวเท่านั้นคือ a1 ครับที่เราอยากหาพอดีก็คิดเลข1ลบ2ได้ลบ1ย้ายลบ1ขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นได้ลบ372ครับเท่ากับ a1 คูณอยู่กับ1ลบ2กำลัง5ครับท่องเหมือนเดิม2 4 8 16 3 2เจอยัง2 4 8 16 3 2 2 4 8 16 32ครับ1ลบ32ครับอย่าไปบวกลบเลขผิดครับอายคนนะครับ1ลบ32ได้ ลบ31แล้วก็ย้ายข้างมาครับเพราะฉะนั้นจะได้เป็นลบ372ส่วนด้วยลบ31ครับมีค่าเท่ากับ a1 ครับ คิดเลขคิดเลขคิดเลขก็จะตอบทันทีว่า a1 มีค่าเท่ากับ12ครับ ได้คำตอบ a1 เรียบร้อยครับ ต่อไปอยากหาอีกตัวหนึ่งนั่นคือ a5 ครับอยากหา a5 ไม่ใช่เรื่องยากครับ a5 ครับเท่ากับ a 1คูณ r กำลัง 4 งงไหมว่ามาได้ยังไง มาจากสูตรนี้ครับครูไปเอาสูตรเก่ามา an ครับเท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1ที่ครูใช้สูตรนี้เพราะ a 1เพิ่งหาได้ r ก็รู้ n ก็โจทย์อยากรู้เอ้ย n ก็โจทย์บอกมา เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น a 1คือ 12 ครับ r ของเราคือ 2 ครับ กำลัง 4 ครับ2กำลัง 4 2 4 8 16 เพราะฉะนั้นเลยได้เป็น 12 คูณ 16 ครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 192 ครับ นั่นคือ A5 ครับ เรียบร้อยเอาเบอร์นิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ได้คำตอบทั้ง 2 ตัวแล้ว จากตัวอย่างนี้ครูต้องการให้นักเรียนแทนค่าแล้วแก้สมการเป็น จุดมุ่งหมายครูมีแค่นี้ ไม่จุดมุ่งหมายของข้อนี้มีแค่นี้ครับ พอเข้าใจไหม ครูขอดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ละกัน ข้อนี้ละกันนะครับ ข้อนี้ครับ ข้อนี้นะนักเรียนดูโจทย์ข้อนี้ครับ ผลบวก7พจน์แรกครับของอนุกรม1ลบ2บวก3ลบ4บวก9ลบ8ไปเรื่อยๆครับจนถึง729ลบ128ครับใส่ดอกจันครับเพราะครูชอบข้อนี้ ครูชอบข้อนี้ครับ นักเรียนลองดูด้วยตาเปล่าเนาะ1ลบ2นะได้ลบ1บวกกับ3ลบ1ได้ลบ1เอาได้1ครับไปเรื่อยๆครับเอา เป็นอนุกรมอะไรครับเป็นลำดับอะไรยังไงไหม ไม่เป็นเลยครับนักเรียนต้องค่อยๆแตกครับจากอันนี้ครับ เราทำยังไงกันดีครับ อันนี้เนาะถ้านักเรียนลองมองที่โจทย์ครับนักเรียนจะพบว่ามีทั้งหมด2พวกพวกของ ตัวที่เป็นบวกกับพวกของที่เป็นลบครับแยกออกจากกันเพื่อให้เกิดลำดับเพื่อให้เกิดอนุกรมครับ นั่นคือ1ลบ2บวก3ลบ4บวก9ลบ8บวกไปเรื่อยๆครับจนถึง729ลบ128ครับ นักเรียนจะเห็นไหมมี2พวกเนาะพวกที่เป็นบวกกับพวกที่เป็นลบครับแยกออกจากกัน นั่นคือตัวไหนเป็นบวกบ้าง1บวก3บวก9ไปเรื่อยๆจนถึงบวก729ครับ เอามัน มาครับตัวที่เป็นบวกครับนั่นคือ1บวก3บวก9บวก ไปเรื่อยๆครับจนถึง729นี่คือพวกที่เป็นบวก ถูกต้องนะต่อไปครับพวกที่เป็นลบบ้างเปลี่ยนสีบ้างนอนจัง พวกที่เป็นลบครับมีลบ2ครับลบ4ครับลบ8ครับไปเรื่อยๆจนถึงลบ128ครับ เอาลบไว้กับลบครับวันนี้เครื่องไม่ค่อยดีนะ ก็ได้เป็นลบ2ลบ4ลบ8ลบไปเรื่อยๆจนถึงลบ128ครับ ตัวที่เป็นลบทั้งหลายที่เป็นลบทั้งหลายดึงลบออกได้หรือไม่นักเรียนตอบครูครับได้ไม่ได้ตอบ ได้ครับเพราะฉะนั้นเราดึงเลยครับเขียนใหม่1บวก3บวก9บวกไปเรื่อยๆจนถึง729ลบกับ ดึงลบออกแล้วนะเหลือ2บวก4บวก8บวกไปเรื่อยๆจนถึง128ครับ เห็นไหมครับแบ่งออกเป็น2พวกได้แล้ว เป็นอนุกรม เรขาคณิตครับ โดยที่ a1 ของเราคือเอาไม่เห็น a1 ของเราคือ1ครับ r ของเราคือ3ครับ ตัวหลังหารตัวหน้าเหมือนเดิมและรู้อะไรอีกจากอันนี้รู้ครับรู้ว่า an ครับ มีค่าเท่ากับ729นั่นเอง เพราะนั้นก็ใช้สูตรครับขอเขียนสูตรทวนๆอีกครั้งครับสูตรอะไรนะ Sn ครับเท่ากับ n1 ลบ an คูณ r ส่วนด้วย1ลบ r ครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าเลยครับแทนค่าเลยครับได้เป็น a1 ลบ an คือ729 r ของเราคือ3ส่วนด้วย1ลบ3เพราะเรารู้พจน์สุดท้ายไงก็เลยใช้สูตรนี้ โอเคนะครับคิดเลขครับ ได้เป็น1ลบกับ 2,187 ส่วนด้วยลบ2ถูกไหมครับคิดเลขได้ลบ 2,186 ส่วนด้วยลบ2ครับ เพราะฉะนั้นได้ 1,093 ครับ นักเรียนไม่ต้องไป ซีเรียสเรื่องการคิดเลขนะครับเราอยู่ในยุคที่กดคิดเลขกันได้แล้วนะครับแต่กระบวนการคิดสำคัญกว่ากระบวนการตีโจทย์ให้แตกกระบวนการคิดกระบวนการวางแผนตัวนี้สำคัญกว่านะครับว่าจะทำยังไงเนาะ ขณะที่ตัวด้านหลังครับลบครับ2 4 8ไปเรื่อยๆจนถึง128เนี่ยก็ใช้สูตรได้เช่นกันครับโดยที่ a1 ของเราคือ2ครับ r ของเราคือตัวหลังหารตัวแรกก็ได้2ครับ และรู้ว่า an ของเราคือ128ครับ เรียบร้อยใช้สูตรไปเลยตรงๆว่า a1 ครับ ลบ an ครับ128ครับคูณอยู่กับ2คือ r ครับส่วนด้วย1ลบ r ครับ ถูกต้องนะครับคิดเลขครับคิดเลขคิดเลขคิดเลข2ลบกับ256ส่วนด้วยลบ1ครับเครื่องหมายเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลบเนาะ ถูกต้องนะครับ2ลบ256ได้ลบ254ครูชะงักแล้วลบ254ครับส่วนด้วยลบ1ครับ ลบตัดลบไปเหลือลบ254ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเป็น837ครับ เฮ้ย 490ใช่ไหม839นะครับข้อนี้ขออนุญาตนะครับคิดเลขผิดอายเขาอายตัวเองนะครับเพราะนั้นข้อนี้ก็เป็นลักษณะนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่าตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ยครูจะพยายามนำสูตรของอนุกรมเรขาคณิตมาใช้แม้ว่าตัวอนุกรมจะดูไม่เป็นเรขาคณิตแต่นักเรียนสามารถจัดรูปเพื่อเอาสูตรลำดับอนุกรมเรขาคณิตมาใช้ได้ นี่คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับ ที่เหลือก็ลองฝึกทำดูนะครับ แป๊บหนึ่งดูข้อนี้ก่อน ขอโทษดูข้อนี้ก่อนนักเรียนดูข้อนี้ครับการดาครับตั้งใจออมเงินครับเพื่อซื้ออุปกรณ์กีฬาครับโดยวันแรกออมเงินได้20 บาทวันที่2 40ครับวันที่3 80ครับไปเรื่อยๆ ครบ7วันครับการดาจะมีเงินออมเท่าไหร่ ถ้าจากโจทย์ข้อนี้นักเรียนคิดสิครับว่ามันอยู่ในเรื่องอะไรแล้วตีโจทย์ออกมาเป็นทางคณิตศาสตร์ได้ยังไงบ้าง วันแรกครับออมเงินได้20 บาทครับ ถูกปะ วันต่อไป40 บาทครับ วันต่อไป80 บาทครับ2 4 8เห็นไหมใช้ได้วันต่อไป160ครับ สังเกตปะ ต่อไปครับ2 4 8 16ต่อไปก็เป็น32ต่อไปเป็น64ต่อไปเป็น128ทุกตัวเติม0ครับ ครบ7วันยัง7วันยัง1 2 3 4 5 6 7ครับเพราะนั้นการดามีเงินออมเท่าไหร่นักเรียนก็เอามาบวกกันแบบนี้บวกมือง่ายกว่าแต่ถามว่าใช้สูตรใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้เนาะจะบวกมือธรรมดาก็ได้เมื่อนักเรียนอยู่ในห้องสอบแพท1แล้วเนี่ยทำกระบวนการไหนก็ได้คือดึงความรู้มาใช้ให้หมดนะครับแต่ข้อนี้ก็คือคิดมือก็ได้หรือว่าจะ ใช้สูตรก็ได้ถ้าคือครูเปลี่ยนใหม่ครับครบ70วันครับ เนี่ยอย่างเงี้ย บวกมือไม่ไหวแล้วแล้วครูก็เชื่อว่าการดาก็คงจะเก็บเงินไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะมันเยอะเพราะนั้นก็เป็นโจทย์ลักษณะนี้นะครับลองฝึกทำดูนะครับโอเคขอบคุณครับ ภาพเบลอภาพเบลอภาพเบลอโอเคครับขอบคุณครับ